เบิ่งพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อน ปาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ สวยๆ เลยจ้ะ มันอยากมีเห็นฟีลถอนนะพี่น้อง มักถอนเบิ่งถอนเอา บางคนก็ว่าปาดขาเห็ดในตอเห็ดนะ ก็บ่อยากเบิ่งแล้วเด้ <laughs> เนาะพี่น้อง โอ้ย เห็ดอันนี้แหมพี่น้องจ้ะ บ่เคยกินเด้พี่น้อง นี่แหละปีแรกที่เห็นพี่น้องจ้ะ ออกหลายๆ เคยเห็นแต่ตัวไอ้มันเหลือง ออกเขียวเลยค่ะ แล้วก็หัวเหลือง หัวเดียวกันนั่นแหละ มันจะมีอยู่ แต่ว่าอันนั้นน่ะมันขมปิดเลยจ้ะ มันตระกูลเดียวกัน แต่ว่าคนละตัวน่ะ โอ้ ดอกน้อยๆ อยู่พี่น้อง ดอกน้อยๆ อย่าฟ้าวเอา ขอเก็บก่อน เดี๋ยวสิเอามาตัด อันนี้พอเอาอยู่ เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ กองกันเลย กำลังใส่ กำลังออกๆ เลยพี่น้องจ้ะ ตุปุติปิ ตุมุตุมิ โอ้ย ขาดขา <laughs> โอ้ อันนี้มัน โอ้ มันมีแนว อุ้ย มันมีดอกน้อยนำ มันโดนไอ้รากไม้จ้ะ มันขึ้นบ่ได้ เสียหาย เสียหายหมด เอ้า ไปไหนแล้ว ยุงมากัดหม่องเก่าอีกแล้ว โอ้ย ตุ่มบักใหญ่หนึ่ง นั่น ไว้นี่ก่อน อุ้ย พี่น้องนี่ โอ้ย นี่ นี่ วางนี่ อุ้ย เตะเลย เตะ เอา เตะกล้อง เว้ย มันเละ <laughs> sorry ตัวเน่ามันติด มันเละ โอ้ย